มาก
แต่กับยินดีต้อนรับ
โอ้ยอย่างมาก
ช่องเพลงบลูครับช่องบลูครับ
ปลายปลาวุฒิมา ไอ้ใจสีแดงข้าวมึงนะ อืม ที่สีดำมา ใส่ใส่สีแดงขาวนั่นอะไรที่แดงขาวเหมือนกันเออบอกเลยเอ้า มาเว้ย
เจ้ากัน สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นแม่ของคุณ UnnaphitTH ค่ะวันนี้ค่ะ
อย่าใส่ข้อมึงไม่
ยังไม่หมดเวลาครับแม่
อย่าใส่ข้อมึงไม่ถึงกันนะ
เกมอันนี้แบบเกมอะไรเหรอคะคุณ UnnaphitTH คะอยากจะให้อธิบาย
ไปครับครับ
วันนี้ไปโฆษณาช่องแล้วนะครับที่เดอะเพานะครับ
เกมนี้ให้หน่อยค่ะ
พ่อ นี่เอานอน topic หรือ off topic
ออฟท็อป
วันนี้จะเก็บให้หมด
ฮะ อีจ้า
นี่ดับเบอร์ไดดับเบอร์ดีดับเบอร์ได
จ้า นี่มีกินเสร็จยังจ้า
ที่ดับเบอร์ได ดับเบอร์ดีดับเบอร์
เอ้า
ดีดับเบอร์ได เบอร์ได บลูดับเบอร์ดีดับเบอร์ได ดับเบอร์ดีดับเบอร์ได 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 ดีดับเบอร์ได ดีดับเบอร์ได ทับทีพี ดับเบิลดีดับเบิลไดดับเบิลดีดับเบิลดีดับเบิลได ดับเบิลไดดับเบิลดีดับเบิล เฮ้อาร์มบลูดับเบิลดีดับเบิล ดีดับเบิลได ฮับ พีพี200 200ครับ ทีพี ตอบ
ผมถูกตั้ง60เนี่ย.00นะ วันนี้ได้เยอะมาก60
สี บูดาบอดีดาบอไดดาบอดีดาบอไดดาบอดีดาบอ ดาบอดีดาบอไดดาบอดีดาบอได ดาบอดีดาบอ ลิงซี เอส ได้ดาวดีดาวได้ ได้ ดีดาบอดา ดาบอดีดาบอดา ดาบอดา ดาบอดีดาบอได้ ดีดาบอได้ดาบอดีดาบอได้ ดีดาบอได้ดาบอดี ได้ดาบอดีดาบอได้ ดีดาบอได้ ดา 2 3 4 5 5 4 5 3 ดา ดาดีดาไดดาดีดาได ดาดีดาได ดีดาได ดาได ดา บูบดีดาบดา ดีดาบไดดาบดีดาบดา ดาดีดาบได ดาบได บูดาบดีดาบดา ดีดาบได เฮ้ยดาบไดดาบดีดาบดา ดาบดีดาบได ดีดาบได ดีได้ได้ดี ได้ ได้ เอ็มบูดาเบอร์ดีดาโบได ดาเบอร์ดีบไดดาเบอร์ดีดาเบอร์ได ดีดาเบอร์ได ดาเบอร์ได ดีดา ศูนย์ เล่นสีดีกว่า สีแวนโก๊ต้อง เอาใส่ตรงนี้สิ ก็ต้องได้สี ไหน ไหนที่เก็บสี เราไม่มีภาษาไทยสลับไม่ลอย ก็คือ เหลือง น้ำเงิน เหลือง น้ำเงิน น้ำเงินบวก ถ้าบน เอาได้ดาเบอร์ดี เอาไป ที่ Alright, da body da body body da body lime ลาพิษ ไม่มีลาพิษ กรีนได้ก็ขอวันอีก20แล้วกัน ดีดาวได้ดาวดีดาวได้ดาวดีดาว จบได้นะครับ ถ้ามันเหมาะนะ คลิปนี้จบแล้ว